ก่อนรับชมคลิปฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับ Lovely Dara ค่ะ คลิปนี้เราก็จะพาทุกคนตามมาดูคุณพุทธอัปเดตผักที่เพิ่งเพาะไป ซึ่งตอนนี้ผักที่เพิ่งเพาะไปได้ 2 วันก็เริ่มงอกแล้วค่ะ และจะมีผักอะไรที่งอกบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันค่ะ
กะหล่ำม่วงนี่ เคลนะครับโผล่มา2ต้นแล้ว ส่วนปวยเล้งกับ butterhead ยังไม่มาเลยครับ ลุ้นกันต่อไปครับ
เอาละค่ะ วันนี้ให้มาอัปเดตอะไรคะคุณขา
วันนี้มาเดินอัปเดตดูว่า นี่คือ Day 3
Day 3จากที่เราเพาะไปวันนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ ครับ ตอนนี้นะครับมาดูกันที่อันแรกปวยเล้ง ปวยเล้งไม่มา
วันนี้ไม่มาเหรอไหน
โอ้นี่
โอ้ย
ไม่โผล่มาเลยนะครับ
มวยแรงลูก
ไม่แน่ใจว่า
นอนไม่อยากโผล่มาเหรอ
จะงอกหรือเปล่าเดี๋ยวต้องตามดูสัก 2-3 วัน ส่วนอันนี้ก็มาแล้วครับ butterhead โผล่ขึ้นมาน้อยๆแล้ว
มอเตอร์เฮดนี่จิ๋วมาก
ใช่เพิ่งโผล่
แต่ที่เราได้กินไปแล้วเนาะใหญ่ๆอ่ะ
ใช่ส่วนอันนี้ ฮ่องเต้สีม่วง
ได้สีม่วงมาอย่างสูง
มาแล้ว อันนี้ก็มาแล้วเหมือนกันนี่คืออะไร กะหล่ำม่วง
อ่า
เดี๋ยวอีกสักประมาณ2 วันเราก็จะย้าย ลง แบบ เขาเรียกอะไรนะย้าย แยกต้นเล็กๆเงี้ยลงถ้วยเพาะถ้วยละต้นอีกทีหนึ่ง อันนี้ mini cos mini cos งอกดีมากนี่
อือหือ
แล้วก็อันสุดท้ายครับ เคล นี่เคลก็งอกสาเหตุที่ต้นมันยืดยาวแบบนี้เพราะว่าหนึ่งคือ น้อง ไม่เจอแดดน้องก็จะแบบพยายามแทงต้นชีโบชีเบเพื่อที่จะหาแสงเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพอเขางอกขึ้นมาประมาณนี้ก็คือเอามาตั้งให้โดนแสงได้เลยนะครับต้นเขาจะได้ไม่ยืดมากอย่างเนี้ยต้นเขาไม่ยืดมากเพราะว่าพอเขางอกปุ๊บเราก็เอามาตั้งให้มันแบบรับแสงแต่ว่าริมระเบียงคอนโดที่เนี่ยคือแสงจะมาตอนช่วงบ่ายช่วงเช้านี่คือจะไม่ได้แสงเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องทำใจว่าบางทีผักเนี่ยคือถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้แสงช่วงเช้ากว่าแสงช่วงบ่ายจะมาเนี่ยบางทีต้นเขาก็แบบยืดเพื่อที่จะหาแสงก็ต้องทำใจนะครับส่วนใครที่ริมระเบียงมีแสงทั้งตอนเช้า
ชิโบชิเบะหา
หรือตอนบ่ายนะครับหรือว่าเช้าอย่างเดียวก็ยังโอเคแต่ถ้าเกิดว่าริมระเบียงใครอยู่ทิศที่แบบไม่มีแสงแดดเลยเนี่ยอันนี้ก็ไม่การันตีว่าผักเนี่ยมันจะแบบ โตแล้วมันจะสวยงามหรือเปล่าหรืออาจจะไม่โตถ้าไม่โดนแสงอะไรเงี้ยนะครับ Day 3ประมาณนี้ครับ Day 4ครับ โอ้ เคลมาแล้วสวยงามนะครับกระหล่ำม่วง แล้วก็ฮ่องเต้ม่วงนะครับ นี่สังเกตที่ใบเขาเริ่มจะ ออกสีแล้ว นะครับ นี่สีนะครับ อย่าลืมพาน้องออกมารับแดดด้วยนะครับ
และก่อนจบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ